สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่วงถามมาตอบไปแบบแท้ทรู กับผมอานนท์มรศักดิ์ครับ
คำถามแรกครับ ทำไมพี่อานนท์ถึงเลือกย้ายมาเล่นกับสโมสร True Bangkok United และคิดว่าปีนี้แบงคอกจะได้แชมป์ไหมครับ
ก็เหตุผลที่ย้ายมาก็จริงๆก็ เป็นเพื่อโอกาสในการเล่นของตัวเอง ได้มากขึ้นครับ แล้วก็ปีนี้ก็หวังว่าจะได้แชมป์ครับผม
นักเตะที่พี่นนท์ชื่นชอบคือใครคะ เพราะอะไรคะ
ก็ จริงๆ ถ้าเป็นนักเตะคนแรกที่ชื่นชอบเลยจะเป็นแรนกิกครับ เพราะว่า เริ่มเล่นด้วยตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ แต่พอหลังจากที่แรนกิกเลิกไปก็จะเป็นเลโอเนลเมสซี่ครับผม
แล้วนี่เชียร์แมนยูได้ป่ะครับ
เชียร์แมนยูด้วยครับ <laughs>
หนูอยากถามเรื่องความรัก คือว่าคนอื่นๆเขาหาว่าหนูชอบสร้างกำแพงให้ตัวเอง ให้ตัวเองสูง หนูควรทำยังไงคะ
ก็จริงๆ เรื่องนี้ โอ้โห ผมตอบไงดีเนี่ย ก็ จริงๆ เรื่องกำแพงความรักนี่หมายถึงว่าเหมือนแบบ ตั้งตัวเองไว้สูงหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็
ครับ
จริงๆสำหรับผมมันอยู่ที่สิทธิ์ของตัวเราด้วยครับมันไม่เกี่ยวว่าเราตั้งไว้สูงหรือเปล่า แต่สำหรับผมก็ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นคนที่เราใช่จริงๆครับ ต่อให้ กำแพงของเราจะสูง ผมก็คิดว่าคนที่เข้ามารักเราก็สามารถจะปีนเข้ามาได้ครับ
พี่นนท์เรียนจบอะไรมาครับ ถ้าพี่ไม่ได้เป็นนักบอลคิดว่าพี่จะเป็นอะไรครับ
เรียนจบอะไรมาเหรอ ก็ตอนนี้ถ้าเรียนจบมาก็ปวสครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นนักบอลเหรอ จริงๆ พี่นนท์ชอบทำพวกกาแฟอะไรพวกนี้ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้กลับไปทำร้านกาแฟที่บ้าน แล้วก็ดูแลน้องๆ นักฟุตบอลที่บ้านครับผม
อยากเล่นฟุตบอล ให้ไปถึงจุดเดียวแบบพี่นนท์ต้องทำไงครับ
ก็ ขยันฝึกซ้อมครับผม แล้วก็พยายามมีวินัย ไม่ว่าจะ เพราะเรื่องวินัยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน มันก็จะติดตัวเราไปตลอดครับผม
พี่นนท์คิดว่าใครตลกที่สุดในทีมครับ
ตลกที่สุดในทีมเหรอ ถ้าสำหรับพี่ก็ น่าจะเป็นทอมครับ ชอบทำอะไรให้เราได้ฮาตลอดครับ
ถ้าดีใจไหนที่พี่ชอบมากที่สุดตั้งแต่ทำประตูให้แบงคอกยูไนเต็ดมา
ก็ จริงๆ ท่าดีใจที่ชื่นชอบเหรอ ถ้าเป็นท่าปกติที่ทำตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าพี่จะดีใจจะเต้นอะไรก่อนก็เป็นท่าขอบคุณพระเจ้าครับ ชี้ขึ้นฟ้า
อยากมีรักดีๆต้องทำไงคะ
ก็ อยากมีรักดีๆ ก็ต้อง ดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองก่อนครับผม แล้วก็จะมีรักดีๆเข้ามาเองครับ
อันนี้ครับเป็นคำถามจาก แจ็ค WR ครับ
<laughs>
พี่นนท์มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองก่อนแข่งยังไงบ้างครับ แล้วมีฟิตเนสโค้ชในดวงใจไหมครับ
<laughs> ในวันแข่งก็จริงๆมีการเตรียมตัวยังไงใช่ไหมครับก็ในวันแข่งตอนเช้าก็ลุกมาทานข้าวเช้าครับแล้วก็ จะหาเวลา activate ร่างกายตัวเองจะเป็น core body หรือว่าอะไรก็ได้ครับนิดๆหน่อยๆ15นาทีแล้วก็ยืดอีก15นาทีครับผม โค้ชฟิตเนสในดวงใจเหรอ นู่นครับนู่น แผนไปเลยพี่ <laughs> เดินไปอยู่นู่นแล้ว
ทำไมถึงเลือกใส่เบอร์7ครับ
<laughs> ก็ ไม่มีอะไรเลยครับก็แค่ชื่นชอบหมายเลข7เฉยๆ
ต่อไปครับ ถ้าตัวเองหมดไฟในการทำอะไรต่างๆท้อ ทำไปก็ไม่ดี เราควรต้องทำยังไงดีครับ
<laughs> หมดไฟในการทำอะไรต่างๆเหรอ ก็ จริงๆถ้ามัน เรา ตัวเราเองอะครับถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งแล้วผมคิดว่า เรื่องการหาเวลาพักอะครับเป็นสิ่งสำคัญครับไม่ว่าเราจะพักอยู่กับครอบครัวหรือว่าหาเวลาให้กับตัวเองพัก อยู่กับตัวเองออกไป อาจจะ ทำอะไรก็ได้ครับที่เหมือนแบบเป็นการแบบทิ้งสิ่งที่เราทำไปสัก ระยะหนึ่งครับเพราะว่าสำหรับผมแล้วทุกอย่างครับเวลาพักผ่อนกับเวลาทำงาน มันต้องเหมาะสมครับถ้าเรา พักเหมาะสมแล้วผมคิดว่าก็จะสามารถกลับมาทำ สิ่งที่เราชื่นชอบได้ต่อครับ
ถ้าเราชอบคนคนหนึ่งอยู่ เราจะบอกเขายังไงดีครับ
โอ้โห <laughs> ถ้าเราชอบคนคนหนึ่งเหรอ ก็ ถ้าเป็นตัวของผมเองก็ จะหาเวลาจังหวะ timing ดีๆครับแล้วก็ค่อยบอกเขาครับว่าเราแบบมีความรู้สึกยังไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
กองหลังรุ่นเดียวกันที่คิดว่าผ่านยากที่สุดครับ
รุ่นเดียวกันเหรอ ที่คิดว่าผ่านยากที่สุด ก็บอมครับชินภัทร
ชินภัทรลีออก
เดี่ยว
ทำไมอะ
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า เคยเล่นด้วยกันมาตั้งแต่บอลนักเรียนแล้วไงครับหมายถึงว่าเจอกันตลอดไงครับผมว่าแล้วก็เวลาเข้าไปในแคมป์ทีมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอตลอดทำให้อาจจะ รู้เทคนิคของเรารู้ว่าเรามีการเล่นสไตล์ยังไงครับทำให้เราค่อนข้างเอาชนะยาก
ทำไม ฤดูกาลที่แล้วตอนดีใจต้องเต้นท่าปากของโรซ่าครับ แล้วก็ฤดูกาลนี้มีท่าอะไรเตรียมไว้เซอร์ไพรส์อีกไหมครับ
ก็ จริงๆเห็นช่วงนั้นมันถ้าปลากระป๋องโรซ่ามันอยู่ในโซเชียลค่อนข้างเยอะครับก็เลยเอามาเต้นดูส่วนปีนี้ก็จริงๆถ้าอยากรู้ว่าจะดีใจท่าอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ
อยากรู้วิธีฮีลตัวเองเวลาท้อหรือว่าเหนื่อยฉบับพี่นนท์หน่อยค่ะ
ก็ ถ้าอย่างตัวของผมเองนะก็ถ้าสมมติว่าวันไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกอะไรครับกับสิ่งที่เราทำอยู่ก็จริงๆสำหรับผมก็จะมีอยู่ สองหลักใหญ่ๆครับก็หนึ่งคือ ครอบครัวครับที่จะมาช่วย เราสามารถพูดคุยถึงเรื่องปัญหาที่เรา ว่าเรากำลังเป็นอะไรอยู่ได้แล้วก็อีกในมุมหนึ่งของผมก็คือเรื่องของ พระเจ้านะครับเรา เหมือนแบบมีที่ยึดเหนี่ยวครับพอเรามีที่ยึดเหนี่ยวแล้วมันก็ จะทำให้เรา สร้างแรงบันดาลใจกลับขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆครับ
Move on ไม่ได้ทำไงดีจาน
<laughs> Move on จากอะไรครับ <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องความรัก
ถ้ายัง move on ไม่ได้ก็ หาคนคุยใหม่ครับ ง่ายเลยครับเราจะได้ move on ต่อไปได้ <laughs>
แมตช์ที่ประทับใจมากที่สุดครับ
กับ
กับ True Bangkok United
ก็ ขอยกเป็น แมตช์แรกที่ได้ลงแล้วกันครับ กับ เป็นทางการเลยกับ น่าจะ FC ที่เจอฮานอยครับ ก็ถึงแม้ว่า ผลการแข่งขันจะอะไรจะเป็นยังไงก็ตามแต่ผมก็ประทับใจแมตช์นั้นครับเพราะว่าเป็นแมตช์แรกที่ได้เริ่มต้นกับ True Bangkok ครับ ก็คนต่อไปจะเป็นใครนะครับฝากติดตาม ถามมาตอบไปแบบแท้ทรูด้วยนะครับผม